อันนี้เป็นภาพจริงนะคะ เป็นภาพที่บันทึก ไว้ตั้งแต่สมัย รัชกาลที่ 4นะคะ รัชกาลที่ 4ก็คือพระราชบิดาของรัชกาลที่ 5นะคะ
คำว่าวิทยาศาสตร์ หมายถึง ความรู้เกี่ยวกับสิ่งต่างๆในธรรมชาติ ทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต รวมทั้งกระบวนการประมวลความรู้เชิงประจักษ์ ที่เรียกว่ากระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และกลุ่มขององค์ความรู้ที่ได้จากกระบวนการดังกล่าว รัฐบาลไทยกำหนดให้วัน